อ่าเขาฝากถามว่า บารมีคืออะไรเหรอครับ
บ
ทำทำยังไงถึงจะมีบารมี
บารมีคือกำลังใจ โดนด่าแล้วเป็นไง โดนด่าก็สวนใช่ไหม มันไม่มีกำลัง บารมี คำว่าบารมีเนี่ยคือการสวดมนต์นี่แหละ สวดไปเรื่อยๆแผ่ไปเนี่ย พวกเราก็คือผีเพิ่มขึ้นทุกวันนะไม่ใช่มนุษย์อันดับแรกเลย ต่อไปกับมีมนุษย์ มีมนุษย์รู้จักมากมีวิญญาณรู้จักมาก มีบารมีไหม มี คิดอะไรก็เป็นอย่างนั้นมีบารมีไหมมี <laughs> เวลาคิดใครรู้ วิญญาณ เวลาคิดไปปั๊บมันรู้เลย มันทำได้มันก็ทำให้เลยอ่ะ ไม่ต้องลูกพี่ผมเองอ่า มันผู้มีบารมีเฮ้ยลูกลูกพี่ข้างหลังเดี๋ยวผมจัดการเองอ่า ผู้มีบารมี คือผู้มีบุญนะ
มีบุญ ก็ผู้มีกำลังด้วย
ใช่ สั่งได้ สั่งทำเร็วก็ได้ถ้าอยากทำเร็ว สั่งทำดีก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ ใช่ไหม ก็ฝึกทั้งนั้นแหละ
ในบารมีสิบทัศครับอ่าส่วนใหญ่คนจะชอบฝึกอันไหนมากที่สุดครับ
บารมีสิบทัศเหรอเนี่ยสวดมนต์เนี่ยสิบทัศ เขาท่านรวมไปแล้วว่าไตรสรณาคม ตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขานะ ก็อยู่ในไตรสรณคมนะอยู่ในพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ย พุทธอยู่ในพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย สว่างนะ
ครับ
สว่างกว่าทานอีกนะ เราให้ทานเนี่ยมันทานมันบารมีหนึ่งในสิบไง สวดมนต์มันสว่างกว่านะ แล้วมันไปไกลกว่าด้วย เออไม่ใช่ใกล้ๆนะ วิญญาณทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายเขาไม่ต้องลงมาหรอก พอสวดเขาก็น้อมมามาสวดกับเราแล้ว เขาน้อมมาสวดกับเราอยู่แล้ว เหมือนเราน้อมไปดูเหมือนเราเปิดเครื่องแล้วเราน้อมไปนะดูนั่นแหละเหมือนกัน
เขาน้อมมานี่ก็เหมือนเป็นอายุทิพย์ของเขา
โลกวิญญาณนะ โลกวิญญาณคือนามธรรมคือผีคือวิญญาณ มันมองเห็นไกล มันมีอารมณ์เดียวไง เทวดาก็อารมณ์สุขไง ใช่ไหมเวลาเราสวดมนต์เขาน้อมมานะ คลื่นมันก็ไปที่เขาแหละ
ไอ้คำว่าคนดีผีคุ้มเนี่ยฮะผีหรือวิญหรือว่าเทวดาครับ
เขาถูก
อ๋อ
ผีก็คือวิญญาณนั่นแหละ
อ๋อ
ตั้งแต่ อิเละเทเทถึงโน่นพรหมนะเขาเรียกผี
อืม ก็
ผีมีระดับหน่อยผีมีบุญ
ก็แปลว่า ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆนี่เขาก็คุ้มครองเราเหรอครับ
แน่นอน
โอ้
เพราะผลประโยชน์ เอาผลประโยชน์
ผลประโยชน์ร่วมกัน
ผลประโยชน์แห่งบุญไง
อ๋อ
เออ ผลประโยชน์ของบุญอันตรายนะ
อืม
ถ้าคิดไม่ดีกับคนที่เขามีบารมีคนที่เขามีบุญนะ เพราะเขามีบริวารบริวารเขาคือพวกเขาก็คือพวกที่สวดมนต์พวกที่ได้ผลประโยชน์
อืม
เหมือนในโลกมนุษย์ไม่มีผิดอ่ะ ได้ผลประโยชน์ถามว่าเขาจะคุ้มครองเราไหม
คุ้มครองครับ
ผลประโยชน์คือชีวิตนะ ชีวิตเขาเลยนะ เพราะเทวดาเนี่ย ถ้าไม่มันทำบุญไม่ได้มันทำจากมนุษย์เนี่ย พอเขาก็สวดมนต์กับเราเนี่ย บุญเขาไม่หมดก็จริงมันเพิ่มเล็กน้อยก็จริงแต่มันไม่หมดนะ ใช่ไหมเออ คิดคิดง่ายๆ <laughs> ถ้าไม่เห็นน่ะ ถ้าเห็นไม่ต้องคิดหรอก <laughs> เพราะมันใช่
ก็คือถ้าไม่เกินกำลังของเขาเขาก็ยินดีช่วยเต็มที่
โอ้อธิษฐานปุ๊บเนี่ยพอจะช่วยได้ก็ช่วยยกเว้น เราไม่ได้เรื่องอะไรเรา ไม่ได้เรื่องคือทำในสิ่งที่ไม่ได้มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เขาจะได้ประโยชน์กับเราไหมไม่ได้ เขาเขาจะช่วยเราไหมไม่ เขาก็ไปหาผู้ที่มีประโยชน์นะ มนุษย์ที่มีประโยชน์ เข้าใจไหมมนุษย์ที่มีประโยชน์
อย่างนี้วิญญาณหรือว่าเทวดา เขาเห็นว่าเราน่ะมีเชื้อของการทำทานเงี้ยเขาก็จะโดนโดนจิตโดนใจให้เราไปหยิบลอตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
แม่น
โอ้
แต่เขาก็ไม่ ได้ ได้เขาเห็นเรื่องของกรรม มันไม่ใช่ เขาจะโดนบันดาลให้เราไปลักษณะนั้น อ่ะมันเรื่องของกรรม เข้าใจไหมเขาช่วยอย่างอื่นส่วนใหญ่
ตอนนี้เกษียณอายุแล้วเพื่อนๆชวนไปเที่ยวชวนไปร้องเพลงรู้สึก
อ้าวบวชดิ
รู้สึกว่า รอวันตายแบบไม่มีประโยชน์
บวชดิ บวชเกษียณแล้วก็บวช
แต่ชวนเพื่อนมาสวดมนต์แต่เพื่อนไม่มาเลยฮะ
ไม่มีใครมาหรอก มันก็จะถามว่าบวช สวดแล้วได้อะไรเนี่ย <laughs> มันก็จะถามแล้ว คนในยุคนี้ยากเข้าใจไหม
แล้วเขาก็ถามต่อว่าเอ้เพื่อน คือเราชวนเพื่อนเพื่อนไม่มาสวดมนต์แล้วเอ้เพื่อนที่แบบอยู่ทางโลกเนี่ยตายไปแล้วเขาจะได้อะไรติดตัวไปครับ
กรรมเขาไง กรรมที่เราทำตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เกิด จนได้ถึงเขาตายน่ะนะคือกรรมเขาล่ะ เขาถ้าเขาทำดีมากหรือทำไม่ดีอะไรก็ตามอะ เมื่อสุดท้ายอารมณ์สุดท้ายที่เขาตายนะ เขานึกสิ่งไหนก็ไปสิ่งนั้น ไปก่อน ไม่ว่าบุญหรือบาปอะ
อย่างนี้พวกแม่ๆที่สวดมนต์ในศาลาเนี่ยฮะ เขาบันทึกทุกวัน จิตสุดท้ายก็ไปกับบทสวดใช่ไหมฮะ
เขามัน เขาก็ไปพรหม <laughs> ส่วนใหญ่
โอ้
ถ้าเขาไม่เลิกสวดนะ
อืม
มันรวมเข้าใจไหม
ครับ
คนจะตายมันจะรวม รวมบุญกุศลบุญบารมีก็สวดทุกวันเนี่ย
ก็ สู้ๆนะครับ เลี้ยงแมวไว้ตัวผู้ตัวเมีย แต่เรานึกไม่อยากเลี้ยงตัวเมีย เหลือแต่ตัวผู้จริงๆ คือ เราจะบาปไหมฮะ
แมวเหรอ
แมวครับ
โอ้เราไปปล่อยไม่ป่าก็ไม่บาปแล้ว เพราะแมวคือสัตว์ เรามาเลี้ยงให้หาอาหารมัน มันก็หากินไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
ครับ
เออเราเอามาเลี้ยงเองไง มันไปโทษใครอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เดี๋ยวนี้คนแบบ อยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะมากเลยฮะ
โอ้ มีอยู่หลายวัดที่เขา เขาเขารับบริจาคแมวหมา
อืม
เขาไปทิ้งไว้เลยฮะ โอ้มีหลายวัดเขาก็รับอยู่ คือไม่รับก็เอาไปทิ้งไว้ในวัดเขาก็รับอยู่แล้วแหละ
แต่บางบ้านนะฮะ ไม่ไม่ได้เลี้ยงเลยแต่เขามาอยู่กับเราเองฮะมันเป็นกรรมสัมพันธ์กันหรือเปล่าครับ
ไม่ฮะเขามาอาศัยเรา อาจจะมีความสัมพันธ์ในอดีตหรือไม่มี สัตว์ก็เหมือนมนุษย์อะ ที่ไหนมีความสุขมันก็อยู่ที่นั่นนะ คือไม่ต้อง ทำมาหารับประทานไง ใช่ไหมมีคนเลี้ยงอ่ะมันก็ไปอยู่อ่ะใช่ไหมเอออย่างเราเนี่ยที่ไหน <laughs> มีที่ไหนมีคนเลี้ยงเราอย่างนั้นเราก็ไปอยู่งั้นนะ เหมือนกัน สัตว์มันก็คืออาหาร มนุษย์ก็คืออาหารปัจจัยสี่ แต่สัตว์มันอาหารอย่างเดียว มันไม่ต้องใส่กางเกง มันไม่ต้องแปรงฟันล้างหน้าไม่ต้องไง คือสัตว์นี่อาหารอย่างเดียว มันไม่อาบน้ำหรอกแต่มนุษย์อาบให้มัน อ้าวก็จริงไหมล่ะ
ก็เหมือนที่หลวงตาบอกเมื่อสักครู่ว่า อ่า เหมือนคลื่นพลังงานน่ะ อยู่แล้วมีความสุขเขาก็อยากอยู่
ใช่
เวลาเวลาคนมองมาที่เราเขามีความสุขเขาก็อยากมอง
เออแมวตัวไหนเข้าบ้านไหน โดนไม้ตีมันก็หนีแล้ว ตอนไหนกัดแมวแมวคุณแมวมาเนี่ยไปลูบหัวมันมันไม่ไปแล้วตอนเนี้ย
อืม
มันอยู่เลย
อืม
อ้าวก็ถูกแล้ว แม่ มันก็รู้สัตว์มันไม่รู้ได้ยังไง
ก็ถามว่า พระแม่ธรณีพระแม่โพสพพระแม่คงคา เป็นคนละองค์หรือองค์เดียวกันครับ
องค์เดียวกันก็ได้คนละองค์ก็ได้ มันเป็นนามธรรม มันเป็นหน้าที่
อ๋อ
มันเป็นภูมิภูมิหนึ่ง
อ่าครับ
ก็เหมือนพรหมอ่ะ พรหมบางทีก็เป็น พระอินทร์มั่ง เป็นท้าวจตุโลกบาลมั่ง แต่เขาอยู่พรหม เหมือนมนุษย์น่ะ มีตำแหน่งหลายหลายตำแหน่งเหมือนกันนะ
มันสามารถหมุนเวียน
มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณมันแยกได้ตำแหน่งเขาอ่ะ เข้าใจนะ อาจจะเข้าใจยากหน่อยมันต้องไปสัมภสัมภาษณ์
หนึ่ง สัมผัส
สัมภาษณ์เอาดิ สัมภาษณ์พระแม่ธรณี
คือพระแม่เนี่ยคือ ต้องเป็นโพธิสัตว์ไหมฮะหรือว่าไม่ไม่จำเป็น
เป็นโพธิสัตว์ก็มีไม่เป็นก็มีส่วนใหญ่จะเป็นโพธิสัตว์
อ๋อ ครับ
เพราะเขาไปต้องเรียนเรียนรู้ในเรื่อง ภพทั้งสาม หมดนะเรียนตั้งแต่โน่นข้างล่างนะยันพรหมโน่น
คือมนุษย์ ถ้าเรา
เรียนมนุษย์ทุก ทุกอย่างเลย นิสัยใจคอมนุษย์เรียนไปทุกอย่าง เพราะเวลา ตรัสรู้แล้วก็สอนมดสัตว์วิญญาณได้หมดอ่ะ ถ้าไม่มีจะสอนเขาได้ไง สอนไม่ได้เพราะมันไม่มี มันต้องเรียนไง
อย่างเช่นพระแม่ธรณีเราสามารถเป็นได้ใช่ไหมครับอยู่อยู่ที่การอธิษฐานใช่ไหมครับ
ได้ ได้
อ๋อ นี่ต้อง ต่อคิวยาวไหมครับ
<laughs>
<laughs> ก็
เขาอยู่ไม่นานหรอกพระองค์อ่ะ เขาไปเรียนรู้แล้วเขาก็เกิดมาสร้างบารมีแล้ว แล้วเขาจะอยู่นาน
ทำไมหลวงตาไม่ค่อยเอ่ยถึงพระอินทร์ไม่เคยไม่เคยหล่อพระอินทร์เลยครับ
หลอกอะไรนะ
พระอินทร์องค์อินทร์ครับ
หล่อที่ เชียงดาวไง หล่อมาแล้ว พระอินทร์พระพรหมพระยมมาเนี่ยหลวงตาอ๋อยก็หล่อหมดแล้ว ไม่ไปไม่ดูอ่ะ หล่อมาหมดแล้ว
ไม่เคย อยู่อยู่ตรงไหนครับก็ถามครับอยู่ตรงไหนในในเชียงดาวอะ
ก็อยู่นั่นน่ะอยู่ข้างหน้านั่นนะ
หน้าศาลา
พระอินทร์ พระอินทร์ของช่างช่างของพระอินทร์ต้องเป็นอย่างนี้ไง เข้าใจไหม ต้องไปถามช่าง พระอินทร์ก็มีหน้าที่ดูแล โพธิสัตว์ซะส่วนใหญ่ เวลาโพธิสัตว์อธิษฐานนะ ที่นั่งเขาจะร้อน ต้องไปช่วย แต่ตอนนี้ไม่ต้อง ตอนนี้มันวัตถุมันเจริญไง โพธิสัตว์เขา สร้างบารมีกับวิญญาณซะส่วนใหญ่ สร้างพวก วัตถุ สร้างข้อวัด
พระอินทร์ต้องสีเขียวเหมือนในรูปไหมฮะ
นะ
คือ เท่าที่หลวงตาสัมผัสมา
พระอินทร์ทำไมต้องสีเขียว
เท่าที่หลวงตาสัมผัสมาเขาสีเขียวไหมฮะ
เขียวหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่เคยรอแล้วนะที่เชียงดาว
อืม
ทำไมต้องสีเขียวถ้าเป็นสีอื่นนะสีเหมือนกันนะเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอินทร์นะ
อ๋อเป็นเอกเป็นเอกลักษณ์
เออ
อืม
อย่างอย่างเราอ่ะ ถ้าเป็นพระอินทร์เราก็เป็นสีชมพูได้เขาจะรู้ว่าโอ้พระอินทร์เนี่ย
อ๋อ อืม
สีเหลืองก็ได้อะไรประมาณนี้ ไม่ให้เหมือนเทวดา เทวดาชั้นดาวดึงส์อ่ะมันจะเหมือนกัน หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ มันไม่เหมือนตรงแสงสว่าง ถ้าบุญมากกับแสงมากใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
หน้ามันเหมือนกันไหมล่ะ เหมือน สิบหกอายุเขาอ่ะ พอเกิดเขาก็เกิดสิบหกกันแหละ หมดบุญก็ลงมาเกิด มันไม่เหมือนมนุษย์มันไม่แก่มนุษย์นี่แก่ เทวดาหรือพรหมมันมีแก่ เกิดก็เกิดเลย หมดบุญก็ลงมาเลยอะไรประมาณนี้ มันเป็นโลกวิญญาณโลกนามธรรมโลกผี ไม่เหมือนโลกมนุษย์
พระอินทร์องค์ปัจจุบันนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหมครับ
เป็นอยู่นะ
อืม
เพราะมนุษย์มันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างภพชาติทั้ง บนข้างล่างนะ จุดกำเนิดจุดอะไรอยู่ที่โลกมนุษย์นะสมกันอยู่หัวสมหัวอยู่เนี่ย ทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งเยอะแยะอยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละอย่างยุคนี้ ยุคนี้ดีที่สุดแล้ว พอยุคนี้มีเลวสุดมีดีสุดอ่ะ มันกึ่งกึ่งกลางกลางยุคนี้ แต่อีกสักพักเนี่ยมันก็จะยุค กาลียุค แล้วมันถึงเจริญใหม่ ถึงจะยุคถึงยุคภาษี ถึงยุคภาษีเนี่ยเป็นยุคที่เจริญทางศีลธรรม ไม่มีการทำมาหารับประทาน อยู่ด้วยบุญไงใช่ไหม มีสองโลกคือโลกเกิดกับโลกตาย มนุษย์แปดหมื่นถึงแสนปี ไม่เป็นบางยุค คือโลกเนี่ยมัน หมุนอ่ะ มันเจริญแล้วเสื่อม เพราะมันไม่ใช่ของใคร มันจะไปตื่นเต้น ชาตินี้ไม่ใหญ่ชาติหน้ากูทำไม่ใหญ่ก็ได้ <laughs> ใหญ่ยังไงก็ได้ มองไกลๆไม่ใช่มองใกล้ๆอย่ามาสวดมนต์เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อข้างหน้าไง ข้างหลังคืออยู่ปัจจุบันเนี่ย อดีตคือปัจจุบันเนี่ย การกระทำปัจจุบันคืออนาคตเนี่ย ถ้าเข้าใจแล้วจะสวดไหมล่ะ จะฝึกไหมล่ะ ฝึกทุกคนนะถ้ารู้อ่ะ ไม่ฝึกไม่มีอ่ะเพราะมันตายอ่ะ ในโลกวิญญาณไม่ใช่ ไม่ใช่ศาสนุกเหมือนโลกมนุษย์นะเว้ย ถ้าเกิด <laughs> ตายตอนอารมณ์ไม่ดีล่ะ มันก็ลงข้างล่างอ่ะ กว่าจะหมดข้างล่างขึ้นสวรรค์ไปอีกโอ้ คือมนุษย์บางคนอ่ะดีก็มีไม่ดีก็มีใช่ไหมล่ะเออที่ทำเวลาตายไป นึกถึงสิ่งไม่ดีตายปั๊บก็ลงข้างล่างก่อนแล้ว พอหมดข้างล่างแล้วก็ ค่อยขึ้นข้างบน เทวดา พอหมดเทวดาก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกที แล้วก็รับเศษแล้วก็ทำใหม่เนี่ยอย่างเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เออ ยกเว้นพรหม นะ พรหมเนี่ย มันต้องฝึกจากมนุษย์ ถึงจะไปพรหมได้ ไม่ใช่คุณลงข้างล่างแล้วคุณจะขึ้นพรหมไม่ได้เพราะพรหมมันไปด้วย ความรู้สึกเบา คือความสงบ ถึงจะไปพรหม เพราะชั้นพรหมมันเป็นชั้นที่ไม่มีเพศไง เป็นชั้นที่อยู่คนเดียว <laughs> ไม่มีไม่มีรื่นเริง <laughs> ยิ่งพรหมชั้นสูงๆน่ะ โอ้ อยู่เป็นนานแล้ว ยิ่งอารูปพรหมยิ่งนานแล้ว นานจนจำไม่ได้แล้วนะพระพุทธเจ้าหลายองค์แล้วล่ะ คือความละเอียดของจิตอะ